สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราพาที่ พาท่านผู้ชมมาที่พาท่านผู้ชมมาที่วัดศรีสว่างวงหนองบัวบานนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะพญานาคราชนะคะ เคยถ่ายตั้งนานแล้วนะคะ ก็อยากจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชม ดูอีกนะคะ ว่าตอนนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็ การก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊ตังจะถ่ายให้ท่านผู้ผู้ชมดูนะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชนะคะ ท่านผู้ชม นะคะ ก็ตามแบบนะคะ ตามแผนที่ เอ่อตรงนี้นะคะ เสียอดุลเดชอำนาจดีแจ่มนะคะ ออกแบบโดยเสียอดุลเดชนะคะ มอบแบบให้วัด ศรีสว่างวงหนองบัวบานเนาะ
ลงให้บาท
ผู้ใดมากระทำบุญเนาะ
ตั้งห่างกันซื้อ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเจ๊ตังจะ
ศูนย์สองนั่นแหละ
ขออนุญาตเข้าไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนะคะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นาคราชป๊าด มีน้ำแล้วไหมคะ มีน้ำแล้ว บ่อนี่ลึกจักเมตรค่ะ สร้าง บ่อลึกกี่เมตรถามหน่อย
ประมาณเก้าเมตรสิบเมตรนี่แหละครับ
เก้าเมตรสิบเมตรบ่ อันนี้อันแล้วแล้วมันบ่อันนี้
ครับ
อ๋อเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำแล้ว
ไม่ยกตัวนี้ ยกตัวนี้
ถ่ายให้เบิ้งค่ะ ซองเบิ้งกับเสียวๆ <laughs> ตอนนี้ช่างกำลัง เอ่อ ก่อสร้างนะคะ ก็จะมีองค์พญานาค ปู่กับย่าอยู่ซ้ายกับขวานะคะ ท่านผู้ชม เนาะ
เอาแบบลงไปทางนั้น
โอ้ยให้ส้มน้ำแน่ค่ะ ให้ส้มองค์คนน้ำแน่ ป้าคือเฮ็ดงามแท้
ติดเลย
อันนี้มันเป็นอันพิมพ์มาเลยมันบ่ค่ะ อ๋อ ใช้เวลาเฮ็ดอันเพิ่นนี่ดนอยู่บ่ค่ะ องค์หนึ่งไหม
ดูนะครับ
ดนบ่งวดก่อนฝันว่าจังไดก็
งวดก่อนฝันว่า
จ้ะ
ไปที่จะไปพันให้นี่แหละ
จ้ะ
ไปรถมีแต่ทหารหลายหลายทหารอยู่หัน
ค่ะ
แต่บอกเคยเห็นหรอกพวกทหารอยู่หันแบบนี้เลย ไปก็จะไปตกคุณนะผู้สิงผู้ง้อคุณ
ค่ะ
ไปเห็นเขากำลังเฮ็ดเขียนน้ำเฮ็ดสะพานเฮ็ดหยังอยู่รถ
อืมค่ะ
เอาอัน ใบอ้อยนะมัดเงินไว้ร้อยใส่ใบร้อยไว้เงินใบร้อยนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งนั่นแหละไปไว้จนแหงจนเก่าแล้ว
ค่ะ
ก็เลยไปจับออกมามัดพีเบิ้งเป็นเห็นสองร้อย
อืม
เงินนะ
ค่ะ
ก็เลยมาตีกันว่าสองศูนย์ศูนย์สอง ก็ซื้อศูนย์ศูนย์นั่นแหละ
ตี โอ้ค่ะงวดว่างหันเนาะ
งวดต้องหัน เอองวดต้องหัน
แต่ว่ามันผัดบ่ออกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันบ่ออกสามไปออกสามศูนย์ <laughs> แต่ว่า
อืม แต่ว่าก็ใกล้เคียงเลยล่ะเนาะ
ไก่แต่ว่าเลขยี่นี่ ฝันว่ายิ่งไก่สองบาทบ่ถือจักบาท
บ่ถืออีหลี
บ่ถืออีเดียโอ้ยบ่ถือก็เรื่องกับจากสามารถก็เว้ากัน
ค่ะ ค่ะ
บ่บ่ออกเลขตัวนี้ว่าสึกก็บ่ออกอีหลี
ค่ะ อืม
งวดแปดห้าเนาะ
ค่ะ
แปดห้าก็ว่าบ่ออกก็บ่ออกอีหลีไปว่าถือขันหาขึ้นไปในสิมมัน ถือขึ้นไปขันหาแตกกระจุกกระจายขันหาขันแปดบ่ถืออี
แสดงว่าเพิ่นว่าใหายเนาะ
เออ
ว่าแม่นเพิ่นสิใหายงวดนี่บ่งวดก่อนสองศูนย์ผัดมาตรงกันกับของอันปูผาแดงไหม
จังว่า เออมามาเขางวดนี่ฮะเนี่ยเออ
สองศูนย์เนาะเพิ่นใหายล่างเนาะ
จังว่าเพิ่นวาง
แม่นบ่
แต่เพิ่นให้ล่างสองศูนย์
สั้นละว่าล่างนั่นละ แต่ว่าบ่อยลงไปพุ่นหรอก
บ่ค่ะ
เออขันลงไปพุ่นผมผู้ยืนหนีก็เลยในนั่งอยู่ประจำแต่พวกอาจารย์สามารถเรียกเพิ่นขึ้นมาหาพวก
อื มค่ะ อืม
คนไทย นี่แหละ
ค่ะ เอาความฝันของพ่อใหญ่อาจจะเป็นโชคในงวดนี้เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นบ่ใหายเนาะ
แต่ว่า เอ้า โอ้มีมือต่องวดเด้อ
แน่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 
นี่ เอาแม่เอาแม่เล่าเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
แปลกๆอยู่ เมื่อเมื่อเมื่อต่องวดหัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า เอาจักหน่อยนะ มือต้องงวด
เออ
มือโตงวดวะติฝัน
เออ
โตงวดวะติค่ะ
ฝันว่าได้อันนั่นไหม
จะได้ค่ะ
ฝันว่าได้อันฝังคนตาย
ฝังคนตาย
เออคนตายแล้วล่ะ ตายอีกว่าสั่นเอา คนผู้เก่าก็ที่ตายดูแท้ว่าสั่นผู้เฒ่านี่
อืม
ค่ะ
ก็เลย
ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายแต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะ
ค่ะ
เอาจังไหนก็สิขึ้นมาตายอีกคนผู้เก่าว่าสั่น
อ้าว
อืม
มันหลด ไปมาหลด โอ้ยก็ตายอยู่ป่านนี้ก็บ่มีไผอยากเมียนอยากมาเด้อว่าจันเอาไปทิ่มใส่ก็ไปแล้วกันตายรู้ป่านนี้ว่า
คนผู้เก่าตายแล้วตายอีกติ
ในความฝัน เออแต่ว่าเพิ่นตายแล้วล่ะ
เอาตายบ่ต่ำก็สองเทื่อแล้วขันมาสันพ่อใหญ่
นั่นแหละ
เอาสิบ่ตรงกันกับความฝันเจ้าฮกรบ่สองศูนย์นะแหม่
ยังว่าหันแล้ว
อ้าวมันแม่นอีหลีเนาะ
เอ้าแม่นบ่ค่ะ
มันแม่นหรือตายสองเที่ยเนาะ
พ่อใหญ่บอกว่าหกรสองศูนย์เพิ่นบ่ให้เนาะ
เออ
งวดนี้ผมมาฝันต่องวดแบบนี้แม่นบ่ค่ะ
เออฝันฝันว่าผู้เก่าละตายคนตายแล้วนั่นแหละมาตายน่ะ
ว้าย
ก็
ค่ะ
แม่นหูเมียว่ามันหูเมีย ก็เป็นลูกขึ้นมา
ตายในตีเป็นยังพ่อใหญ่
ตายก็เป็นศูนย์แล้วเนาะ
เนาะ แม่นบ่
คนตายสองเที่ยเนาะ
ตายสองเที่ยก็เป็นสองศูนย์เท่านั้นเนาะโอ้ย
นี่ ปาด
เนี่ยสิไปยังสั้นบ่
มันสิมา คือสิมาเข้ากันแท้เนาะบาดนี้เนาะกับเด็กปูผาแดง
สะ เอาเข้ากันเนาะแต่ว่ามัน
เข้ากันเลยแล้ว
ห้ากรน่ะพ่อใหญ่ฝันอันห้ากรตีสองศูนย์แม่นบ่
เออมันมัน เออตีสองศูนย์บ่เขา
มันบ่เข้า
ซื้อพร้อมแล้วว่า
อืม วันนี้ความฝันหานี่ต้องงวดเลยแม่นบ่ค่ะ
กลับมาตายอีกที
เออกลับมาตายอีก
โอ้ยมันก็สองศูนย์แล้วคักละบาดนี้
ที่บ่เขางวดนี้ฉันบอกพ่อใหญ่ โชคลาภงวดนี้
เดี๋ยวแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าที่ตายเนาะคนหนุ่มตายที่ผู้เฒ่าที่ตาย
อืม
ตายสองเตียน
ผู้เฒ่าตายแต่ตายสองเทีย
อืม
ก็คิดได้สองทางได้ผู้เฒ่านี่เนาะ
มันสิเก้าศูนย์บ่ไป
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
สั่นบ่
มันอาจจะมีแบบบ่อล่อนะแม่พ่อใหญ่
เก้าศูนย์หรือเก้าสองบ่
นั่นว่านี่แล้วมัน สิขึ้นมาตัวนี้บ่โตซื้อแล้วมันบ่ออกบ่
ค่ะ
เอ้ยมันน่าสิขึ้นมา
ตัวสองศูนย์นี่บ่
ค่ะ
ตัวเก่าก็ได้เด้อ
คืออยู่ดีเนาะบางจังไดเนาะ
เนาะ ความฝัน
มาขึ้นบางจังไง
กดไทยตัวนั้นน่ะ
นะ
เนี่ย
ฮะ
เจ้าเจ้าเปิดกล้องไว้โดนๆบ่กดไทยตัวมันก็ดีดออก
โอเคคือเกิดแล้วโอ้เกิดอยู่เด้
การการเจ้ากดไทยบ่มีดีดออก
อืม
อันคุณพ่อยังก่อนค่ะซื้อคุณพ่อยังก่อน
แต่ว่าเจ้าบ่ได้กดไทย
ซื้อคำ
ไม่เบิ่งอยู่เด้บางนึงคือถือกัน
ฮะ
ซื้อคำ
นะเดี๋ยวเบิ่งกัน
อ๋อคุณพ่อค่ำเนาะค่ะเป็นผู้ดูแลอยู่นี่ได้เนาะค่ะคุณพ่อ
ครับ
วันมันเป็นอย่างนี้ก็ถือมันแม่นกดอยู่ดิ
โอ้คุณพ่อเพิ่นกับฝันค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นผาดเนาะ
นี่
เพิ่นว่าบ่ไห้แม่นบ่
ก็
บ่ไห้บ่ออกเนาะ
เออบ่ว่าบ่ออก
อืม ค่ะ
มันอย่างคือมาดีด
หอยบ่ฮู้จักนำแล้วเรื่องก็ได้
ค่ะ
มันยังไปถือ
ความฝันงวดที่แล้วเพิ่นไห้
งวดหึงสิมาออกงวดนี้ก็จะพิจารณาเบิ่ง
เที่ยว
เนาะค่ะแต่ก็สิมามีโชคงวดนี้เนาะค่ะเนาะ
เออ อืม
เพราะว่าตาย
มันบ่เคย
แต่ว่ากับว่าคนตายสองเที่ยคนผู้เดียวตาย
สองเถื่อ อ๋อ
กลับมาตายอีกแล้วตายแล้วตายอีกนี่
ค่ะ
พอแล้วแนวมากเลยตัวนี้
ค่ะ นี่หยังค่ะ <laughs> กอกน้ำอ๋อ
มาก็น้ำ
นั่นเนี่ย
ค่ะ
บ่
เอาคือเงินเถอะคือเที่ยวคือเคยเด่นออกเรื่อง
ก็เท่านั้นล่ะ
ปลาข้ามฟันยังเลยนี่
โอ้ยว่าพื้นฝันสู่เพิ่นฟัง
เว้าความฝันที่แรกว่าบ่ฝันหรอกคือได้เพิ่นว่าฝันต่องวดอ้าวสันเว้าไปเว้ามาผักความฝัน
อืม อืม
งวดนี้ตรงกับความฝันงวดก่อนเนาะพ่อใหญ่แม่นบ่
ก็
ตัวเลข
การวัดตรงกับตัวว่ากิจการวัดติวัดนั่น ก็คืออยู่
เจ๊ตังตีตรงเด้อท่านผู้ชมสองศูนย์ตรงกับปูผาแดงเลยงวดนี้
อืม
พ่อใหญ่ มักและล่ะตัวนี้ อ่ะไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามาก็เข้ามาก็
ลองเบิ่ง
เอ่อจดไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะใครอยากเสี่ยงโชคลาภ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเป็นแนวทางเลือกนะคะ
ไอ้ที่นี่
พ่อเฒ่าคือจักพ่อเฒ่านี่แหละ
โอ้
พ่อตัวไรเนี่ย
โอ้เราตายแล้วนี่
แล้วตายแล้ว
ฝันเห็นคนผู้นี้นี่คือเขาเพิ่นตายไปแล้วหรือยัง
ตายไปแล้วตายไป
เพิ่นเพิ่นตายแล้วผู้ผู้นี่นะแม่นบ่
เอออืมเออ
โอ
แล้ววันนี้ก็มาฝัน
้
บ่หันว่าพ่อตายอีก
ฝันว่าเราตายอีก
เออ
ตายแล้วตายอีก
ตายแค่สองนี่อีกเนี่ย
มาตายดูแท้ติพ่อใหญ่
จังว่าเนี่ยมันคือตายสองกันซั่นดิ
ป้าเจ้าค่ะ
ศูนย์ศูนย์
เนี่ย
โอ้สองศูนย์
เนี่ยตัวเก่ามันบ่
เออศูนย์ศูนย์สองศูนย์จังซี่แหล้ว
อันเงินอยู่ใบอ้อยจริง
ตรงกับปู ผาแดงเพิ่นให้เนาะ
มันก็จะออกงวดนี้ซั่นบ่
โอ้ยกับบ่จักแล้วเนาะ
หากรเจ้าว่าผู้ใดเนาะ
<laughs> งวดก่อนก็ได้มาแล้วเงินสองร้อย
อืม
อยู่ใบอ้อยนี่
อืม
มันจะมาออกงวดนี้ติ
ห่วย มันก็บ่แน่นะจังได
ว่าเนี่ยนี่เนาะ
อันพ่อใหญ่ฝันตองงวดวันที่สิบเจ็ดติ
ก็ได้เนาะ
เออเรียกออกจังมือ นี่ล่ะ
สิบหก
เออกับนอนขึ้นมากกับแม่นเลือดนอนแม่นเลือดเออนอนขึ้น
นอนคืนสิบหกฝันเลย ฝันต่องวดต่อโชคเลยเนาะค่ะ
เออ แล้วมันผิดเป็นยังไง
อืม
ที่ แม่นเลขแม่นเบอร์อยู่บ่ ก่อนว่าผู้เฒ่าตายเที่ยสองมีอีก
อืมยามันถอเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเฮา
ค่ะ
ก็จังว่า
กะความหมายกะเว้าสู่กันฟังเนาะจังสิว่าจังใด
เออถาม ถามกับว่า
ถามฝันเนาะ
เออถามก็ฝันเนาะมันถามเลขเนาะ
ถามความฝันเว้าสู่กันฟังลางเที่ยกะเทียมันเป็นเลขเป็นเบอร์
เออ อืม
กะเทียผู้เพิ่นสิมีโชคเขาเจ้าตีเป็นเลขปั๊บแป๊บเลยดิ
นี่แม่นอยู่ดอกเออ
แม่นว่าซั่นน่ะ เขาเจ้าตีเป็นเลขมารับปั๊บแป๊บเขาเจ้าได้เลยดิ
ที่เป็นเลขมันก็สิ
อืม
ผู้เฒ่ามันก็จะเป็นเก้าแล้วเนาะขันธรรมดาเขาว่าแต่เก้าเนาะเออ
อืม อืม ครับครับ เก้า
เก้าศูนย์แล้ว
เก้าศูนย์สองไปสิ
เออ
ตายสองเทียเด้
แต่ว่าเพิ่นเสียเนาะแมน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 
ตายสองเที่ยเนี่ยฮะนี่ว่ามันตายสองเที่ยนี่แหละ
ตายสองเทีย
ค่ะ
เออ จังว่าหันแล้ว
ตายสองเทือขันว่าสองศูนย์กะบัดนี้ผัดผู้เฒ่าผัดอายุหลายแม่นบ่ค่ะ
เออ จากอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ
อายุอายุหลายก็สิเป็นสูงสูงแน่จักหน่อย
อืม เก้าสองผู้ตายกับผู้เฒ่าเฒ่าจนเล่าตายพุ่นละไป
เออ
เนาะ
อืม
กับเก้ากับสองกับศูนย์อยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละ
เก้าสองศูนย์
นี่แหละ
ก็ก็ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งกันแล้ว
แต่ว่าค่าคาเทียมันเป็นเลขเป็นเบอร์ให้เฮา แล้วคันบ่เปลี่ยนก็อย่าว่ากัน
ถ้าเราพูดตีใจแรกกับ นี่แล้วเนาะสองศูนย์นี่แล้วเนาะสองสองเทียดิตายสองเทียดิ
ครับ
ค่ะ
อืม
ตายแล้วมาตายอีกวันนี้ ก็ ตะกี้กับฝันว่าพ่อตุลินตาย แต่ว่าเพิ่นก็ตายก็เป็นเก้าศูนย์ดิ
อืม
อ๋อเคยฝันว่าอัน
เออเคยเคยฝันเออตายแบบนี้แหละ
ตายแบบนี้บ่ค่ะ
อันนั้นตายเที่ยเดียวอันนี้
เอา
ตายสองเที่ยนี่
เอา สองเทียที่กันเพิ่นตายแล้วก็
บ่
เอา
โอ้
มาฝันน้ำก็ว่าเพิ่นตายอ่ะนะ
โอ
โอ้้
สุดนั่น
ชุดนั้นก็เป็นเก้าศูนย์
เออไปเรียกตั้งนี่นี่เนาะก็เลยซื้อกันผู้หมัน
ค่ะ
ซื้อกัน เก้าศูนย์มาดอกศูนย์เก้า บ่บ่กลับบ่ท่านผู้หมันว่าโอ้ยบ่กลับแล้วซื้อ
อืม
เลยบ่โชคน้ำเขาบ่
ตกไปรถ ก็เลยบ่ถือซ้ำบ่บ่บ่กลับ
โอ
เลขบ่กลับซื้อตั้วเดียว
จ้ะ ถ้าสั่นงวดนี้ก็สิบ่เก้าศูนย์มานำบ่พ่อใหญ่
จักก็จะว่าสิเป็นจังไดกัน
เก้าศูนย์สองศูนย์นี่ล่ะหนูว่า
เราจังว่านี่แหละ
เนาะ คันไผสิจับสามตัวก็จังวนเอาเนาะ
ก็ เออพิจารณาเบิ่งกันล่ะ
อันนี้ก็เว้าซื่อๆดอกท่านผู้ชมไผมักเป็นแนวทางก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ก็มันสิเป็นเลขนะวะ อืม
อืมเอาก็ลองเบิ่ง
เนาะ
อืม
เนาะ
ก็ พิจารณาเบิ่งกันแหล้วก็สิว่าเลข
ก็พุ่นฝันฝันแล้วเจ้าสิเปลี่ยนตัวเลขหรือบ่
เออแต่ต้องแต่มือต้องว่าเริ่มหนึ่งว่าบ่คือพ่อว่าเมื่อ
บ่ วันที่สิบเจ็ดพุ่นละติ
เอากันให้ขึ้นวันที่สิบหกล้นแล้ว
โอ้วันโอ
ยามแมลงต้องวด
เปลี่ยนสั้นขันยามมื้อแลง
เออนั่นนั่น
นอนคืนวันที่สิบหกตื่นเช้ามา
เออ
อืม
หูเลยว่า
ก็
ผู้ฝันอายุเท่าไหร่บัดนี้ปีนี้
เจ้าของฝันเห็นบ่
อีพ่อ
เฮ้ยมันก็หกสิบแปด
หกสิบแปด
อืม
บ้านเลขที่
เก้าห้า
เก้าสิบห้า
อืม
อ่า
เก้าหาหกแปดก็เป็นแนวทางใดท่านผู้ชมผู้ฝัน
อายุก็เก้าห้า
ครับ
เนาะค่ะ
บ้านเลขที่เก้าสิบห้า เก้าห้าห้าเก้าเนาะอายุหก
ค่ะ
บ่บ่
สิบแปด แปดสิบหก
บ่บ่คือบ่ไปจั่งซั่นดอก
ค่ะ
กันว่าสันว่าตายสิแม่นอยู่อันนี้มัน ฝันว่าผู้อื่นตายนี่นะ
อืม
อืม
ฝันว่าผู้อื่นตายเนาะ อ่าขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่
แต่ว่าเป็นคนตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีก
ตายแล้วตายอีกแสดงว่าบ่ต่ำกว่าสองแล้วค่ะ
แต่จังว่าหันแหละ
ต้องมีสองต้องมีศูนย์นั่นน่ะ
อ่านี่ละเก้าศูนย์สองสองศูนย์เก้าอห
สองสอง
ค่ะ
ย่างอยู่นี่ละ
คันจีนนั่นกับว่าสองศูนย์นั่นแล้วเนาะ
วนเวียนกันอยู่นี่ละ
ค่ะ
อันนี้เขาเอาเพื่อนว่าแนวทางเนาะ
รอให้นะ
จังไรก็ได้สำหรับแนวทางฝัน
บูชาแผ่นทองทำบุญบูชาแผ่น
อ๋อ
ที่เป็นตัวเลขตัวเบอร์
ทองครับ
ค่ะ
เราสลักซื้อลงใต้สะดือพญานาคครับ
หรือว่าที่จังไรก็ลอง
อ๋อสะดือพญานาค
เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับ
ในการรับชมแล้วก็เอาไป
ค่ะ
ตัวเองและครอบครัวครับเพื่อขอ
วิเคราะห์กันลองเบิ่ง
ค่ะ
โศกขอลาภเนี่ยแหละครับเพิ่นว่า
อ่าน่าจะเป็นตัวใดจังไรนะครับ
ถ้าผู้ใดทำบุญเอาแผ่นทองลงสะดือพญานาคนี่
เอาตามหน้าหน้าคิดต่างว่าผู้ใดที่
สีว่าอึดอยู่อึดกินจังซี่นะครับสีอุดมสมบูรณ์ครับอัน
อืมเป็นความเชื่อ
ฟังแล้วนะฟังคลิปนี้แล้ว
นี้เป็นความเชื่อของ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
คิดว่าจังไรจังไรก็
พี่น้องครับกะ
คอมเมนต์ใต้คลิปกันหน้าครับพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ ถ้าใครอยากจะ
ให้ ครับถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ร่วมได้ครับ
ร่วมทำบุญเนาะค่ะก็ ที่วัด
ที่วัดศรีสว่างวงครับ
สว่างวง ที่วัดศรีสว่างวงนะคะท่านผู้ชม
หนองบัวบานครับ
ค่ะ บ้านหนองบัวบานนะคะสำหรับใครที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะ
ลองวิเคราะห์พิจารณา
ก็ทักทาย add ไลน์เจ๊ตังมาได้นะคะ พอดีเจ๊ตังก็มา
มันหันมาทางแผ่นทองมันเพิ่นกำลังทำบุญแผ่นทองทั้งที่
หาโชคลาภให้กับท่านผู้ชมทางนี้นะคะก็ ผ่านมาทางนี้ก็เดี๋ยวจะมาร่วมทำบุญด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญก็เดี๋ยวยังไงค่อยทักทายเจ๊ตังมานะคะท่านผู้ชม
พระอิมนต์ปู
ว่าเพิ่นแผ่นทองนี่โอ้เพิ่นจ่อทั้งหน้าไว้แต่ใส่แผ่นทองมันบ่รู้หัวใจนี่แม่นบ่
งาน
โอ้เดี๋ยวไปทายให้เอฟ
ทั้งทั้ง
ซี
เนี่ยค่ะเจ๊ตัง
หางกับมี
มองไหน
เนี่ยพญานาคสององค์เลยค่ะ
ไหน
พญานาคสององค์เหรอ
เนี่ยที่เอา
แม่นค่ะ
อ๋อ
ลงของพญานาคสอง
เอาเอาลง
ผู้ใด
สอง
อ๋อ
สะดือ
องค์
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมตรงที่เป็นรูปหัวใจนี้ใช่
สะดือพญานาค แม่นแม่น
ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เคยเคยเบิ่งไอ้นั่นจักเที่ยว่าอันเคยเคยเบิ่งไอ้
อ๋อ อันอันนี้เขาเอิ้นสะดือมันวะ
อิหยังนาคที่เขาเจ้าโยงว่า
สะดือพญานาค
ไป
โยงไอ้
มันจะได้
ดูนะคะสะดือพญานาคนะคะท่านผู้ชมเผื่อว่าใครอยากจะร่วมทำบุญด้วยนะคะก็ทักทาย
เสียงอิหยังอีก
add ไลน์มานะคะ
งานหยัง
ครับตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้ที่เขียนรายชื่อแล้วก็เอา
อ๋อ แผ่นทองลงตรงนี้ใช่ไหมคะตรง
แผ่นทองตรงนี้แล้วก็ ตรงหางก็มีครับนี่ครับ
อ๋อ อันนี้ที่เราจะใส่ตรงแผ่นทอง
ครับ มาที่ใส่แผ่นทองนี้ก็มีมีสองทั้งสองตัวเลยครับ
อ๋อ สะดือพญานาคเนาะ
ครับเขาเรียกสะดือพญานาคครับ เขียนชื่อ
เห็นชื่อที่อยู่เนาะ
ลงแผ่นทองที่อยู่เป็นวันเดือนปีเกิด
ค่ะ
แล้วก็เอามาลง
ก็จะมีบริเวณที่จะใส่แผ่นทองก็มีตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กลางแล้วก็หางใช่ไหม
กลางแล้วก็หางครับ
มีสามช่วงเนาะ อ่าโอเคนะคะสำหรับใครอยาก ร่วมทำบุญก็ทักทาย add ไลน์มาได้นะคะ
เอาเอาไปอีกตัวนะ
อันนี้เอา อ่ะรับพรร่วมกันเฮา
อ่ารับพร
เนี่ยหมดแล้วบ่
จ้า ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสังขลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิวเมวะจะเมนตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทวนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา สพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโลโควินัสตุมา เตภวันวันตลายโยสุขีทีคายุโก ภาวะอภิวัตนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัต ตาโลธรรมาวันทานติอายุวันโน สุขัง พลั
สาธ
ง
สาธุุ
เพิ่นนี่มันบ่
โอ้ยมาได้จังหวะพอดีเนาะค่ะ
ฮะ
เพิ่นนี่
ท่านี้